สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า การละทิ้งหน้าที่ราชการติดต่อในคราวเดียวกันโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร ตามระยะเวลาในข้อใดที่ถือเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง กอไก่เกินกว่าห้าวัน ขอไข่เกินกว่าเจ็ดวัน คอควายเกินกว่าสิบห้าวัน งองูเกินกว่ายี่สิบสามวัน คำถามข้อนี้นะครับก็ถามเลยนะครับว่า ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาละทิ้งหน้าที่ราชการติดต่อในคราวเดียวกัน ตามระยะเวลาในข้อใดที่ถือเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง คือการละทิ้งตรงนี้นะครับก็คือ ละทิ้งติดต่อกันเลยนะครับติดต่อกันเลยแบบ แบบไม่มีแบบ มาทำงานขั้นกลางนะคือยาวเลยเนี่ยเกินกี่วัน จึงจะเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับ ท่านอย่าไปหาคำตอบใน มาตรา แปดสิบเจ็ด วรรคสอง ของพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เขาจะเขียนไว้ในนั้นอย่างชัดเจนตามที่โจทย์ถามเลยนะครับว่าท่านจะต้องเลือกตอบ ตัวเลือกตอบใด เฉลย คำถามข้อนี้ท่านจะต้องเลือกตัวเลือกตอบเป็นข้อ ขอควายครับเกินกว่าสิบห้าวัน จึงจะเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง หมายความว่าท่านขาดตั้งแต่สิบวันที่สิบหกเป็นต้นไป เป็นความผิดวินัยร้ายแรงแต่ในทางกฎหมายเขาจะเขียนว่าเกินกว่าสิบห้าวัน วันที่สิบห้ายังไม่เป็นไรครับแต่วันที่สิบหกเป็นต้นไปเนี่ยเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ข้ออื่นครับกอไก่ ถ้าเลือกกอไก่ก็ผิดนะครับยังไม่ถือว่าเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงเกินกว่าเจ็ดวันก็ ไม่ถือว่าเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับเกินกว่ายี่สิบห้าวันอันนี้คือเกินลิมิตแล้วนะครับ ท่านโดนตั้งแต่ข้อคอควายแล้วนะครับฉะนั้นงองูเนี่ยจะยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าเขาถามว่า ข้อไหนที่ น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดตามที่บทบัญญัติของกฎหมายเขียนไว้ก็ข้อข้อ ข้อคอควายนะครับเกินกว่าสิบห้าวันหรือสิบหกวันเป็นต้นไปก็ถือว่ามีความผิดวินัยอย่างร้ายแรงแล้วนะครับ ในส่วนของ รายละเอียดทางกฎหมายนะครับก็ไปอ่านได้เลยครับในพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็มาดูในส่วนของ หมวดที่หกครับวินัยและการรักษาวินัยนะครับ ในมาตรา แปดสิบเจ็ด นะครับ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาต้องตรงต่อเวลาอุทิศเวลาของตนเองให้แก่ทางราชการและผู้เรียน จะลักทิ้งหรือทอดทิ้งหน้าที่ราชการโดยไม่มีเหตุอันควรมิได้นะครับแล้วก็ประโยคทองเลยก็คือตรงนี้ครับ การละทิ้งหน้าที่ที่หรือทอดทิ้งหน้าที่ราชการโดยไม่มีเหตุอันสมควร เป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง หรือเป็นการละทิ้งหน้าที่ราชการติดต่อในคราวเดียวกันเป็นเวลาเกินกว่า สิบห้า วันนะครับ จะถือว่าเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ซึ่งความผิดวินัยอย่างร้ายแรงจะมีอยู่ทั้งหมด สอง สถานด้วยกันนะครับ ได้แก่ ปลดออกกับไล่ออกนะครับ ส่วนท่านจะโดนปลดออกหรือไล่ออกนั้นก็ต้องไปดูบทพิจารณาของผู้มีอำนาจตรงนั้นนะครับ ถ้าไล่ออกเลยเนี่ยจะไม่ได้รับบำเหน็จบำนาญ แต่ถ้าปลดออกจะได้รับบำเหน็จบำนาญนะครับ ทางที่ดีที่สุดก็คืออย่ากระทำผิดดีกว่านะครับ ดังนั้นในส่วนของข้อนี้นะครับ ก็จะต้องตอบตามที่เฉลยไปครับ ก็คือเกินกว่า สิบห้า วัน จะถือว่าเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงทันที หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่กำลังอ่านหนังสืออยู่หรือเตรียมตัวสอบนะครับ ก็มีโอกาสแล้วก็อ่านหนังสือไว้เยอะๆนะครับ อย่าปล่อยวันเวลาไปกับสิ่ง ที่มันมายั่วยุท่านนะครับ อย่างเช่นโซเชียลมีเดียต่างๆ TikTok Facebook Instagram พวกนี้นะครับ เอาเวลามาอ่านหนังสือก่อนนะครับ นึกถึงอนาคตของตัวเองก่อนนะ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ